เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ครับท่านผู้ชมผมจะพาท่านผู้ชมมาทำฟาร์มไผ่ ที่ได้ผลผลิต เยอะที่สุด นะครับ จะเป็นยังไงก็ไปดูในคลิปกันเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft กับ Minecraft เอาชีวิตรอด กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาทำโปรเจกต์ที่แบบ ใหญ่มาก ใหญ่แบบใหญ่มากๆ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมให้ดูนี่เลย นี่นะครับนี่ก็คือโปรเจกต์ของเรานะ อ่ะ อันนี้ก็คือฟาร์มไผ่นะครับ อ่า อย่างที่เราบอกไปตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับว่าเราจะมาทำ ฟาร์มที่แบบ เป็นเชื้อเพลิงให้กับเตาเผา นี่ของเรานะครับ ซึ่ง มันจะเป็นเชื้อเพลิงที่แบบ ไม่จำกัดและก็มหาศาลมากๆนะครับ ซึ่งในตอนนี้ เหมือนจะเสร็จแล้วนะแต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับจริงๆอ่ะ อ่ะอันนี้ผมใช้เวลาแบบ ที่ผมหายไปประมาณ สามสี่ วันนะครับ เอ่อหรือไม่ก็สัปดาห์หนึ่งนี่แหละ สร้างขึ้นมานะครับ ซึ่งมันก็ แลดูจะใหญ่เยอะใหญ่เยอะเดี๋ยวพาไปดูข้างบนดีกว่า นี่เป็นไง ก็จะเป็น ฟาร์มไผ่แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนสร้างนะ เออ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับสำหรับ คนที่แบบ มือถือไม่แรงมากเหมือนผมนะ ตอนเนี้ย โทรศัพท์ผมอะค่อนข้างที่จะแหลกนะครับ อืม แหลกมากๆอันนี้ผมก็ได้เตรียมของมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาสร้างกันต่อเลยเพราะว่ามันต้อง ผมสร้างไว้แล้วครึ่งหนึ่งก็คือฝั่งนี้นะ แต่ครึ่งหนึ่งยังไม่ได้สร้างนะครับ อ่ะ ผมจะวางของไว้อย่างนี้นะ ก็สิ่งที่เราต้องใช้นะครับ ก็จะมีเป็นนี่ stone brick นะครับ อันนี้เอาไว้ต่อนะครับ เออต่อมาก็คือนี่นะครับ piston ใช่หรือเปล่า ใช่ นะครับ อ่าก่อนอื่นเลยก็ต้อง ต่อเป็นแนวนี้นะครับอืม ทำนี่ไว้ก่อน แล้วก็ทำตรงนี้ ต่อ piston อย่างนี้นะ อย่างนี้นะครับแล้วก็หาจุดศูนย์กลางนะ ของ piston นะครับของผมก็จะอยู่ตรงนี้เพราะว่าแบบ เอ่อผมได้วัดไว้ละ ว่ามันต้องยาวเท่าไหร่นะครับ ตอนนั้นก็ใช้ Observer นะครับ มาวัดเลย ผมก็จะนับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วผมก็จะวาง อันที่เก้านะครับ เพราะว่าด้านหนึ่งของผมอะ มันจะเป็นด้านละแปดด้วย เออผมทำไว้ด้านละแปดนะครับ เพราะมันจะได้ส่งแบบ สัญญาณ redstone ไปถึงนะ โอเค ต่อจากนั้นก็ ต่อมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ปิดไปเลย อย่างนี้นะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ และต่อจากนั้นนะเราก็วางนี่ วางไว้ด้านหลังของ piston เลยนะครับ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ผมต้องขึ้นไปใส่ redstone ด้วย ชึบ จากนั้นก็ต่อ redstone มาครับ ใส่ redstone ให้มันตรงกับอันนี้นะ โอเค จากนั้นเราก็ ต่อขึ้นไปอีกประมาณสามบล็อกนะครับ ต่อขึ้นไปเลย หนึ่ง สอง สาม มันต้องใช้ เอ่อ stone brick ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เออ ไม่แน่ใจว่ามันหมดไปเท่าไหร่กับการสร้าง อันหนึ่งนะ ก็น่าจะเยอะพอสมควรนะครับ อ่ะ ทำอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ จากนั้นนะ ให้ท่านผู้ชมต่อ อันนี้นะครับ เหมือนต่อกระจก ใช่ กระจกผมก็เผาไว้แล้วเรียบร้อย เพราะว่าก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปเนี่ย เออ ผมนั่งสร้างไปแล้วนิดหน่อยนะครับ แบบนั่งต่อเนี่ย เอ่อ อะไรวะ นั่งเนี่ยเนี่ยนั่งต่อท่อส่งเนี่ยครับ dropper เออ นานมาก ฟาร์มนี้ไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่าเปลืองมากนะครับ เป็นฟาร์มที่แบบ เปลืองทรัพยากรชิบเป้งเลย เดี๋ยวคลิปหน้าเรามานี่ดีกว่า ทำฟาร์มเหล็กดีกว่าครับ เออ ผมเล่นมานานแล้วผมยังไม่ทำฟาร์มเหล็กสักทีเลย มันคงจะดีถ้าเราทำฟาร์มเหล็กนะครับ เพราะตอนนี้อุปกรณ์เราก็พอที่จะทำฟาร์มเหล็กแล้วนะครับ เออ แต่ เอาจริงเราไม่ต้องทำก็ได้นะ เพราะว่าเหล็กเราก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ อืม มันมีแบบ ผมมี mod ที่เพิ่มโอกาสแบบ เกิดของเหล็กอยู่นะครับ อืม มันก็น่าจะช่วยเราได้ยุ นิดนึง นะ แต่ไม่เป็นไรครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ให้ใส่ต้นไผ่ไว้ข้างในนะ แต่ว่าตอนเนี้ย เออผมไม่มีนะครับ <laughs> เออแต่ ยังไม่ใส่ดีกว่านะครับ เราต้องใส่ต้นไผ่ข้างในนะ แต่ว่าผมไม่มีว่ะ แล้วผมต้องไปลงไปเอาด้านล่างนะ นี่มาเอานี่เลย ต่อบันไดเรียบร้อยนะครับ เออ สวยงาม แต่ว่าแบบหน่วงๆนะ ไม่ได้ดูลื่นขนาดนั้นนะครับ มันหน่วงมากนะ เป็นฟาร์มที่แบบ ทำให้เครื่องผมแหลกอะครับ ท่านผู้ชมดูอาจจะแบบ ไม่ค่อยอะไรมากนะ แต่ว่าผมเล่นจริงเนี่ย ผมหน่วงนะครับ เออ ซีรีส์นี้เราอาจจะทำแบบ ต่อได้อีกไม่กี่ อี พี นะ ผมว่านะครับ อืม เพราะว่ามันค่อนข้างหน่วงเลย นะ โอเค เราทำเสร็จไปแล้วอันนึงนะ ต่อไปนะครับ เรามาทำต่อ ชึบ ทำเหมือนเดิมเลย นะครับ เหมือนกับอันนั้น เลย แล้วทำไมฝนมันต้องมาตกตอนที่แบบ ผมแบบ อัดคลิปด้วยเนี่ย ตอนไม่อัดคลิปฝนไม่ตกนะ เดี๋ยวขออนุญาตลงไปนอนแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสร้างกันต่อ เหมือน stone brick ผมจะไม่พอนะ ผมก็มาเอาแป๊บหนึ่ง เอ่อ ใช้เยอะนะ ผมจะพอไหมนะ stone brick ผมเนี่ย รู้สึกเริ่มจะไม่น่าจะพอละ โอเค เราน่าจะสร้างได้ ไม่เกินนี้นะ นี่นะ โอเค ระหว่างที่ผมกำลังสร้างอยู่เนี่ย ไอ้เครื่อง ทางด้านพวกนี้มันก็ทำงานอยู่นะครับ มันก็จะได้ยินเสียงตัด นะครับ ฟาร์มเรานี่เริ่มใหญ่ขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะ เออ มันใหญ่มากเลยอะ อีกเดี๋ยวเราก็ต้องสร้างฟาร์มโน่นฟาร์มนี่นะครับ เพราะว่าเท่านี้มันก็ไม่น่าจะ ไม่น่าจะพอต่อการใช้ชีวิตของเรา นะครับ เราต้อง สร้างฟาร์มเยอะๆ เพื่ออำนวยความสะดวกในชีวิตเรานะครับ เออ เดี๋ยวสร้างฟาร์มอัตโนมัติอะ ผมเหลือฟาร์มอะไรว่า เหมือนจะเป็นฟาร์ม ฟาร์มเกี่ยวกับสัตว์แล้วป่ะ เออ เดี๋ยวเราทำฟาร์มเหล็กแล้วเราทำฟาร์มแบบ ที่มันเกี่ยวกับสัตว์ดีกว่า นะครับ อืม ฟาร์มแกะอะไรนะ ฟาร์มขนแกะ เออ เรายังไม่ได้ทำเลยนะ ผมยังไม่เคยทำเลยนะ ในช่องเนี่ย แล้วเดี๋ยวเรามาทำกันนะครับ อืม สักซีรีส์หนึ่งอะ ซีรีส์นี้ก็ทำเป็นแบบนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะครับ อ่า เนี่ยมาต่อกระจกกันดีกว่าครับ ใส่กระจก กระจกผมนี่ก็จะมองยากหน่อยนะ เพราะมันเป็น แอดออนนะครับ กระจกเชื่อมกันนะ เพื่อความสวยงามนะครับ ตอนแรกผมว่าผมจะเล่นแบบ เล่นแบบใส่ shader นะครับ แต่ผมมาดูโทรศัพท์ผมละ ตอนเนี้ย เล่นใส่ shader ไม่น่าไหวนะครับ เออ ถึงจะเป็น shader ในโทรศัพท์ก็เหอะ แต่ว่าแบบโทรศัพท์ผมกากอะ มันไม่น่าเล่นไหวนะครับ ก็ใครอยากช่วยสนับสนุนผมก็สามารถช่วยได้นะครับ ที่แบบเบอร์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับ ตอนนี้ต้องการตังค์มาก อืม เอาไปซื้อแบบโทรศัพท์ใหม่ <laughs> เครื่องนี้แม่งกากมากเลย ได้เครื่องใหม่ผมบอกเลยสุดยอดมาก แต่ตอนนี้ผมไอเนี่ย เก็บตังค์ซื้อโน้ตบุ๊กอยู่นะ เออ รอกันหน่อยนะครับ เราจะพัฒนาช่องให้มันดีกว่านี้ แน่นอน อืม แต่ตอนนี้ อ่า มันดีได้แค่เนี้ย ก็ <laughs> รอก่อนนะครับผม แต่ตอนนี้เราสร้างไว้ เฮ้ย สร้างจำเสร็จละครับ เพราะมันต้องมีอันนึงไม่พอ มันต้องมีอย่างนึงไม่พอ แน่ๆ เอ๊ะ อะไรไม่พอวะ นี่ observer อย่างนี้หรือเปล่า โอเค โห แหลกมากอะสัมผัสได้ถึงความแหลกอะครับ ตอนเนี้ย <laughs> แหลกมากเลยอะ มันแหลกเพราะว่าตรงนี้มันมีฟาร์มเยอะไง รู้ <laughs> มันมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าอันอะ ที่แบบใช้แล้วก็ hopper ดูดของอีกนะครับ แล้วก็ด้านนู้นก็มีฟาร์มสาหร่ายที่แบบ มันก็ตัดอยู่ตลอดเวลาครับ มันก็เลยแบบ มันเหมือนเป็นศูนย์รวมของฟาร์มอะ มันแหลก มันก็เลยแหลก เออ ถ้ามันแบบแยกๆกันอยู่ไกลๆกันอะ เพราะว่ามันไม่น่าจะแหลกขนาดนี้นะ อันนี้มันแบบสร้างใกล้กันนะครับ เออ ก็เลยค่อนข้างที่จะแหลก กว่าที่อื่น นะครับ เดินไปตรงอื่นมันไม่แหลกเท่าตรงนี้นะ เออ ตรงนี้แหลกนะครับ แต่ว่าเดินไปที่อื่นที่ไม่ใช่ตรงเนี้ยไม่แหลกนะครับ ก็ลื่นๆอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวผมไปตรงนี้ เห็นไหมไกลอยากฟาร์มหน่อยก็แบบ ไม่ได้แหลกอะไรมากมาย แต่ก็แบบ ก็ก็มีแหลกเยอะ อะนะ อืม อันนี้ลงมาเอา stone brick เฉยๆครับ เออ เดี๋ยวเราลองลองเดินไปตรงดูเลย มันจะแหลกป่ะ เห็นไหมมันก็ไม่แหลก มันก็ลื่นนะครับ ลื่นกว่าตรงนั้นอ่ะ ไม่ได้ generate ตรงนู้นมันก็ลื่นนะครับ เนี่ย มันอยู่ตรงนี้ลื่นมากนะ ถ้าวัดก็จะประมาณ สามสิบ สามสิบ สี่สิบ เฟรมนะครับ เออ ตรงนู้นอ่ะ เหลือแค่แบบ สิบ ยี่สิบ นะครับ <laughs> แหลกมาก แต่ต้องทำใจครับ เออ ทำใจแล้วต้องทำฟาร์ม ใช่ไหม และฟาร์มเนี่ย แลดูจะแหลกกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาด้วยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการตัดอ่ะ อืม มันก็ มันก็จะมี ไอเทมตกค้างนะครับ เออ ไอ ไอเทมตกค้างนั่นแหละ ที่มันทำให้แหลกนะครับ เออ ถ้าไม่มีไอเทมตกค้างมันจะไม่แหลกนะครับ แต่อันนี้มันมีไอเทมตกค้างมันก็เลยแหลกไง สร้างเสร็จนี่น่าจะแหลกกว่าเดิมอีกนะ เพราะว่ามันแบบ <laughs> มันมีหลายอันอะ แบบมีหลายเครื่องอะครับ แล้วแม่งก็ ตัดแบบพร้อมๆกันอะ มันก็จะแบบ โอ้ แหลกกว่าเดิมเรื่อยๆนะ ก็แย่เลยนะครับ อืม แย่เลย โทรศัพท์ผมมาแย่เลย ตอนแรกผมว่าจะทำเป็นแบบ ต่อเข้าเครื่อง เอ่อ เตาเผาเลยนะครับ แต่ว่าแบบ มันมีปัญหาที่ว่าแบบ การดูดของอะ เออ มันแบบ มันส่งไปไม่ทั่วถึงของเตาเผานะครับ คือแบบมันกองอยู่แค่แบบ hopper อันเดียวอะ ผมก็เลยต้องแบบทุบทิ้งนะครับ เออ ไล่เตาเผาอันนั้นอะ ผมก็ยังไม่ได้ซ่อมเลยตอนเนี้ย มันมีแบบ จุดที่แบบบกพร่องอยู่นะครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปซ่อมก็แล้วกัน นะครับอืม ค่อยไปซ่อมนอกคลิปนะ ผมไม่ซ่อมในคลิปแน่นอนครับนาน ผมบอกเลย ผมแบบ อัดคลิปแต่ละทีแบบ ผมนี่นั่งแบบคิดแบบเอ๊ะทำไงดีวะ <laughs> แบบ กุมกระหมับอะครับ อืม นึกสภาพดิผมแบบ อัดคลิปแต่ละวันแบบ เอ๊ะวันนี้ทำอะไรจะทำอะไรดีนะ สร้างยังไงต่อจะทำไงดีนะอะไรประมาณนี้ครับ เออ ผมก็แบบคิดหนักอะเออ คิดหนักพอสมควร อืม แล้วไปนอนก่อนดีกว่า นี่ เดี๋ยว monster มันเกิดนะครับ ผมเบื่อ เบื่อ monster เกิดมากเลย มันชอบเกิดอยู่ตรงข้างบนหลังคาเนี่ย ผมจำได้เลยตอนที่ผมแบบ นอกคลิปอะครับผมกำลังแก้เตาเผาด้านล่างไงใช่ไหม เออและทีเนี้ย ตรงเนี้ยมันยังไม่ได้เป็นฟาร์มไงครับแล้วมันก็เป็นแบบพื้นดินอย่างเงี้ยปกติและ creeper แม่งก็โดดลงไปหาผมข้างล่างเว้ย เออมันโดดลงไปข้างล่างเลย ตรงเนี้ยยังเป็นรูอยู่เลยนะครับ แล้วมันก็ไปแบบบึ้มผมอะ แล้วผมก็เกือบตายเลย <laughs> มันทำให้ผมหัวร้อนมากนะครับ ใช่ ผมก็เลยแบบ สร้างฟาร์มไม่เสร็จแล้วเอามาสร้างเอ่อ ในคลิปนี่แหละครับ เหลือสองฟาร์มสุดท้ายครับจะเสร็จละ อยู่ด้วยกันนานนิดนึงนะคลิปนี้ นะครับ จริงๆมันควรจะแบบ สร้างนานกว่านี้ด้วยนะครับ ในคลิปอาจจะดูแป๊บเดียวนะแต่ความเป็นจริงผมสร้างนานมากนะครับ อืม แนวทางการสร้างก็ไม่ได้ดูมาจากไหนครับคิดเอง ไม่อาจจะไปคล้ายใครก็ได้ ผมไม่รู้นะครับแต่ว่าผม คิดเอาเองนะ เออ ผมไม่ได้ดูใครเลยนะ ก็เลยคิดเอาเองแม่งเลยก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ครับ ออกมาเป็นสิ่งที่ทำให้แบบ เซิร์ฟ lag มากๆอะครับ โอ้เหมือน redstone ผมไม่พอนั่นน่ะ โอเคแม่งพอดีด้วยพอดีหอยนี้เลย โอเคแล้วผมจะต้องปิดตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ทำเป็นอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวค่อยมาทำนะครับเออ เดี๋ยวค่อยทำนอกคลิป เดี๋ยวตอนนี้ผมลงไปเอา redstone ก่อนดีกว่า เหมือนใน shulker box ผมจะไม่มีละ กลับมาสร้างต่อไอ้น้อง หนึ่งสองสาม สร้างนาน บวกเปลือง แต่ถ้าเราสร้างเสร็จเนี่ยมันเป็นอะไรที่คุ้มค่านะผมว่า เพราะว่าผลผลิตที่มันให้เรามามันก็มหาศาล เช่นเดียวกันครับ ถึงแม้มันจะแลกมากับความแหลกก็ตาม นะ แต่ว่าแบบ มันมันคุ้มอ่ะ เออ ง่ายๆคือคุ้ม คุ้มไม่คุ้มก็ดูเอาละกัน ไปดูผลผลิตด้านล่างอ่ะ เยอะชิบหายนะครับ เยอะมาก แต่ว่าแค่แบบ แหลก มากๆ แค่นั้นเอง เออ แค่นั้นเอง พูดเหมือนไม่ซีเรียสนะครับ แต่จริงๆแล้วแบบ เอ้ย โทรศัพท์กูจะไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ย ดูๆแล้วมันก็ไม่น่าไหวแล้วครับ แต่ผมคิดว่ามันจะ ผมคิดว่ามันจะไม่ไหวด้วยซ้ำนะ อืม แต่มันก็พอได้นะครับ แต่มันก็แหลกอยู่แหละ ตอนนี้ยังแหลกอยู่เลย มันมีคำสั่งใน Minecraft ที่แบบ รีของทั้งหมดในเซิร์ฟไหมเนี่ย เพราะว่าตอนนี้แบบ แหลกมากเลย นะ ถ้ามันค้างได้ผมว่ามันค้างไปแล้ว โทรศัพท์ผมเนี่ย ค่อนข้างแหลกเลย มา อดทนไว้โทรศัพท์ลูกพ่อ อีกนิดเดียวเราจะเสร็จแล้ว อีกฟาร์มสุดท้าย ว้าว ผมก็ทำมาเยอะอยู่นะ เนี่ย ไอ้พวกนี้เราก็ต้องแปะไฟด้วยนะครับ แบบ แปะท็อตไว้ข้างบนด้วย เพราะว่าแบบ monster มันชอบเกิดข้างบนนะครับ เออ มันแบบ เดี๋ยวมันจะไม่ปลอดภัยนะ เราก็ต้องปักธงปักท็อตไว้ด้วย นะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวกูเอง แต่ผมคิดว่าผมสร้างเสร็จแล้วผมจะไม่ขึ้นมาหรอกตรงเนี้ย ผมจะขึ้นมาทำไมก่อน นอกจากแบบ ขึ้นมา เอ เอฟ เค อะไรอย่างเงี้ยป่ะ เออ ไม่ค่อยจะมีประโยชน์เท่าไหร่นะ ขึ้นมาตรงเนี้ย เพราะมันไม่จำเป็นจะต้องแบบ มาอะไรขนาดนั้น ผมไปยืนอยู่ตรงกล่องด้านล่างก็ได้ ไอ้กล่องใส่ของอะ หลบออกไป หลบออกไป มันจะมายืนเชี่ยอะไรตรงนี้ มันใช่ที่ไหมเพื่อน หืม โอเค ผมว่า แบบ จะพูดอะไรวะลืมละ โอเค อ่าเราใส่แบบนี้นะครับ ฮึบ หนึ่งสอง สามโอเคปิดพอดี นะ จากนั้นเราก็ใส่ redstone ที่เราไปเอามาเมื่อกี้ นะครับ ฮึบอย่างนี้ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ๋อมันใช้สิบหกอันพอดีนะ แปดนะครับแปดบวกแปด แปดบวกแปดแปดสองเท่าไหร่ก็ไม่รู้ลืมแล้วแล้วก็ เออ stone brick เราหมดใช่ไหม เหมือน stone เราจะหมด เออแล้วผมก็ลงไปเอาด้านล่างเช่นเคย เราไปนิดเดียวก็พอแล้วมั้ง เผื่อเผื่อเอาไปเผื่อ นี่เอาไปเผื่อได้ จริงๆมันใช้นิดเดียวแหละแต่ว่าแบบ เผื่อไปซะเยอะเลย ไม่เป็นไร ถือว่าแบบ เผื่อถือว่าเผื่อ โอเค โอเคนะ อ่าแล้วก็หนึ่งสองสามขึ้นมาสามบล็อก โอเคประมาณนี้ เอออันนั้นเรายังไม่ได้ใส่นี่เลย ยังไม่ใส่ต้นไผ่ไว้ข้างในเลย เออ เหมือนต้นไผ่จะที่เตรียมมาจะไม่พอด้วย เดี๋ยวเราค่อยไปเอาด้านล่างก็แล้วกัน โอเค กระจกที่เผามาผมคิดว่าผมจะใช้เยอะกว่านี้นะที่จะได้มันใช้แบบไม่ได้เปลืองมาก เออ ก็ดีก็ดีครับก็ดี เพราะว่ากระจกแบบ ผมขี้เกียจไปขุดเอ่อทรายนะ ผมยังหาทะเลทรายไม่ได้เลยอะ เดี๋ยว ผมต้อง นอกคลิปผมต้องไปนี่ละ ตามหาทะเลทรายแล้วก็ ไบโอมอื่นนะครับ เพราะผมอยากได้แบบต้นไม้ของไบโอมอื่นมากนะครับ เอามาสร้างบ้านนะจะได้แบบหลากหลายนะครับ เพราะตอนเนี้ย ผ่านมาอีกกี่ อี พี ละจะสิบ อี พี แล้ว ผมยังไม่มีบ้านอยู่เลย นะครับ มีแค่ฟาร์มเฉยๆ ผมมีแค่บ้านดินน่ะตั้งแต่ อี พี แรกครับ เออ และ อี พี แรกผมไม่ได้แบบ ไม่ได้ปูแนวทางว่าจะแบบเล่นเอาชีวิตรอดนะ อี พี แรกมาแบบ แหวกเลย มาแหวกแนวจัด <laughs> มาแบบแนวแนวตลกอะครับ เออ มาแนวไหนก็ไม่รู้นะ อี พี แรกอะ มาแปลกนะครับ อี พี สองมา มาเข้มเรื่องเอาชีวิตรอดเลย เออ อ่ะ โอเค เสร็จละ ฮึบ นี่ใส่นี่ แล้วก็นี่ น่ะ เฟี้ยว บอกเลย แค่นี้ก็แบบ ดูดีแล้วเนี่ย ปักไฟด้วยนะครับ ผมไม่อยากให้ monster แม่งมาระเบิดผมนะ เอ่อ โอเค แล้วเราก็ใส่ต้นไผ่นะ ไม่พอจริงด้วยเดี๋ยว ฮึบ อือหือ เฮ้ย เดี๋ยว อะไรวะน่ะ นายมาหยุดนี่ได้ยังไง ไปไกลๆ มันมาได้ไงอ่ะ ผมอุตส่าห์ทำเป็นแบบไอเดียนะ สองชั้นแบบขึ้นไม่ได้ อุ้ย โอเค เพิ่งจะสร้างเสร็จครับ กล่องแม่งเต็มไปละ โอเค สุดยอดมาก บอกเลยครับ ผลผลิตเรามหาศาล ผมบอกไว้แล้ว ผลผลิตมหาศาลมากๆ โอเค อุดเอาไว้ ชึบชึบ โอเค แล้วก็ใส่ใส่ใส่เข้าไป โอเคครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันดีกว่าว่าแบบผลผลิตเราได้เยอะแค่ไหน นะ โว้ ไอ้เต็มกล่องแรกไปละ อันนี้ น่าจะยัง เออ โอเค เนี่ยเราก็ยืน เอ เอฟ เค ตรงนี้ได้ เพราะมันก็ตัดเหมือนเดิม นะครับ เออ ไม่ได้มีอะไร หรือว่าไม่ก็ยืนอยู่ข้างบนก็ได้ นะครับ เออ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ น่าจะนานมากละ ผมนั่งทำก็นานละ อ่ะสำหรับในคลิปนี้ครับ สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะพาท่านผู้ชมมาทำ เอ่อ ฟาร์มเหล็กกันนะ โอเคปะ เออ ในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ